สวัสดีครับวันนี้เราจะมาอัปเดตภาวะตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะครับซึ่งตลาดหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยเราแนะนำเป็น underweight ในไตรมาสที่สี่ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับวันนี้เราจะมาตอบคำถามว่าทำไมในสองปีที่ผ่านมาครับตลาดหุ้นญี่ปุ่นถึงให้ผลตอบแทนที่โดดเด่นนะครับแล้วก็ทำไมถึงได้ปรับลดลงอย่างรุนแรงในช่วงไตรมาสที่สองของปีนี้ตอบคำถามว่าตลาดในระยะข้างหน้าเนี่ยตลาดหุ้นญี่ปุ่นจะสามารถไปต่อได้หรือเปล่านะครับซึ่งประเด็นสำคัญที่จะมาพูดถึงวันนี้นะครับก็จะเป็นหนึ่งแนวโน้มการดำเนินนโยบายการเงินของทาง บี โอ เจ นะครับซึ่ง เป็นผลจากแนวโน้มของเศรษฐกิจนะครับแล้วก็มันจะส่งผลต่อทิศทางของค่าเงินนะครับสองจะเป็นความผันผวนของค่าเงินเยนแล้วก็ผลกระทบต่อตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะครับสามจะเป็นระดับ valuation ณ ปัจจุบันนะครับสี่จะเป็นเรื่องการเมืองแล้วก็สุดท้ายห้าจะเป็น พูดถึงคุณสมบัติของตลาดหุ้นญี่ปุ่นที่มีความน่าสนใจนะครับแล้วก็อัปเดตว่าคุณสมบัตินี้ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างในระยะที่ผ่านมานะครับมาดูภาวะเศรษฐกิจแล้วก็แนวโน้มการดำเนินนโยบายการเงินของทาง บี โอ เจ นะครับตารางทางด้านซ้ายนะครับก็เป็นประมาณการเศรษฐกิจของทาง บี โอ เจ ล่าสุดณเดือนกรกฎาคมนะครับแล้วก็เทียบกับประมาณการก่อนหน้าซึ่งเกิดขึ้นในเดือนเมษายนนะครับก็จะเห็นว่าโดยรวมเนี่ยการขยายตัวของ จี ดี พี เนี่ยคาดว่าปีนี้จะลดลงเล็กน้อยนะครับขณะที่สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า กับ สองพันยี่สิบหก จะค่อนข้างเท่าเดิมนะครับสำหรับอัตราเงินเฟ้อก็จะเท่าเดิมสำหรับปีสองปีข้างหน้านะครับแต่ในปีนี้ก็ปรับลดลงนะครับอาจจะเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจญี่ปุ่นในไตรมาสหนึ่งที่ มีความน่าผิดหวังนะครับคือขยายตัวติดลบนะครับถึงแม้จะฟื้นตัวกลับมาได้ในไตรมาสที่สองนะครับแต่ ตัวเลขไตรมาสที่สองเนี่ยก็ประกาศออกมาหลังจากที่ทาง บี โอ เจ ได้ทำประมาณการไปแล้วนะครับก็อาจจะเห็นการทบทวนประมาณการอีกครั้งในปลายเดือนตุลาคมนี้นะครับกราฟทางด้านขวานะครับก็จะเป็นการขยายตัวที่แท้จริงของ จี ดี พี ญี่ปุ่นนะครับเป็นเส้นสีเข้มนะครับก็จะเห็นว่าในช่วงหลังเนี่ยมันปรับขึ้นมาเป็นบวกนะครับแต่ถ้าเราย้อนกลับไปในไตรมาสสามและไตรมาสสี่ของปีที่แล้วนะครับในไตรมาสสามปีที่แล้วเนี่ยจะเห็นว่า เอ่อ real จี ดี พี เนี่ยขยายตัวติดลบ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับแล้วก็ไตรมาสที่สี่เนี่ยตัวเลขที่ประกาศออกมาแรกก็ติดลบเล็กน้อยนะครับซึ่งก็มีการทบทวนในระยะหลังแล้วก็ปรากฏว่าเศรษฐกิจญี่ปุ่นในไตรมาสที่สี่ขยายตัวบวก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ทำให้เศรษฐกิจเศรษฐกิจญี่ปุ่นเนี่ยหลุดพ้นมาจาก technical recession ได้อย่างหวุดหวิดนะครับพอมาไตรมาสที่หนึ่งปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็ปรับติดลบไปอีกนะครับแต่พอมาไตรมาสที่สองเนี่ยจะเห็นมันปรับขึ้นมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็สูงกว่าในช่วงปีสองปีที่ผ่านมานะครับโดยปัจจัยหลักที่ผลักดันให้เศรษฐกิจญี่ปุ่นกลับมาขยายตัวได้นะครับจะเป็นการบริโภคภาคเอกชนหรือว่า private consumption นะครับซึ่งในไตรมาสที่สองของปีที่ผ่านมานะครับก็มีน้ำหนักอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการขยายตัว จี ดี พี เลยนะครับก็ เป็นผลของ การขยายตัวของค่าจ้างที่ที่มีผลมาจากการเจรจาการเพิ่มค่าจ้างระหว่างนายจ้างกับสหพันธ์แรงงานญี่ปุ่นหรือว่าเรงโกนะครับ ก็สำหรับหน้านี้กราฟทางด้านซ้ายนะครับก็เป็นตัวเลขการขยายตัวของค่าจ้างในญี่ปุ่นนะครับโดยเส้นสีฟ้าเข้มนะครับเป็นอัตราการขยายตัวของค่าจ้างโดยรวมโดยเฉลี่ยนะครับซึ่งล่าสุดในเดือนสิงหาคมเนี่ยขยายตัวที่ สาม สามเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยเราจะเห็นว่าในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาที่มันปรับขึ้นไป สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นระดับที่สูงมากนะครับแล้วก็จริงๆเป็นระดับที่สูงสุดใน ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับนับตั้งแต่เดือนมกราคม หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับซึ่งการขยายตัวด้วยอัตราที่สูงเนี่ยก็เป็นผลมาจากการเจรจาการเพิ่มค่าจ้างในช่วงฤดูใบไม้ผลินะครับหรือเรียกว่า Shunto Wage Negotiation นะครับซึ่งเป็นเส้นสีเทาที่อยู่บนสุดตรงนี้นะครับจะเห็นว่าค่าเฉลี่ยของปีที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงกว่าปีก่อนๆอย่างมีนัยสำคัญนะครับโดย ค่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นเหมือน ceiling นะครับก็คือเป็นระดับที่นายจ้างเนี่ยจะยินยอมที่จะเพิ่มได้แต่ก็อาจจะไปไม่ถึงในที่สุดอย่างเช่นในอดีตที่ผ่านมานะครับ ทีนี้การปรับขึ้น สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ nominal wage growth เนี่ยก็ทำให้ real wage growth หรือว่าอัตราการขยายตัวที่แท้จริงเนี่ยปรับขึ้นมาเป็นแดนบวกเป็นครั้งแรกในเกือบสามปีนะครับซึ่งระยะหลังเนี่ยก็ปรับไปติดลบอีกแล้วแต่โดยรวมก็เห็นเทรนด์ที่ปรับเพิ่มขึ้นซึ่งก็เป็นแนวโน้มที่ดีต่อเศรษฐกิจนะครับทีนี้อีกตัวเลขที่สำคัญเนี่ยจะเป็นตัวเลขที่ชื่อว่า average scheduled monthly cash earnings นะครับซึ่งตัวเนี้ยจะวัดการขยายตัวของฐานเงินเดือน อย่างเดียวนะครับจะไม่รวมการค่าตอบแทนอื่นๆอย่างเช่นโบนัสหรือว่า overtime ซึ่งตัวเนี้ยจะวัด การขยายตัวที่มีความ ผันผวนต่ำกว่าตัววัดอื่นๆนะครับซึ่งเทรนด์ที่มันปรับขึ้นอย่างเงี้ยก็เป็นมุมมองบวกแล้วก็สอดคล้องกับมุมมองของ บี โอ เจ ว่า ค่าจ้างเนี่ยกำลังขยายตัวได้ดีแล้วก็อาจจะยืนอยู่ได้ในระดับสูงกว่าในอดีตนะครับพอมาดูอัตราเงินเฟ้อในกราฟทางด้านขวานะครับก็จะเห็นว่าส่วนมากก็จะอยู่เหนือ สองเปอร์เซ็นต์ เป็นสำคัญนะครับโดย nationwide ซี พี ไอ all items นะครับหรือว่าเหมือนเป็น headline inflation ของ ยู เอส นะครับก็อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ ซี พี ไอ ที่ไม่รวมอาหารสดนะครับก็อยู่ที่ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวนี้จะเป็นเป็นตัวเลขที่ บี โอ เจ ให้ความสำคัญนะครับถ้าเป็นของสหรัฐก็อาจจะเป็น ซี พี ไอ ที่ไม่รวมพลังงานและอาหารสดนะครับแต่เนื่องจากญี่ปุ่นเนี่ยพึ่งพาการนำเข้าพลังงานเป็นสำคัญนะครับก็เลย บี โอ เจ ก็อาจจะให้ความสำคัญกับตัวเลขนี้นะครับซึ่ง สองตัวนี้ก็อยู่ในกรอบอยู่ใกล้ๆกรอบบนของ บี โอ เจ นะครับซึ่งในเดือนถัดไปข้างหน้าเนี่ยก็คาดว่าจะชะลอตัวลงมาอยู่ในกรอบที่ชัดเจนมากขึ้นเนื่องจาก การอุดหนุนพลังงานโดยรัฐบาลเนี่ยคาดว่าจะทำให้มีการชะลอตัวในอัตราเงินเฟ้อสอง สองอันนี้นะครับสุดท้ายก็ Nationwide ซี พี ไอ ex Fresh Food and Energy นะครับก็จะเป็นอัตราเงินเฟ้อที่ไม่รวมอาหารสดและพลังงานนะครับก็อยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่ที่ กรอบบนของ บี โอ เจ เช่นกันนะครับแล้วก็คาดว่าอาจจะยืนอยู่ในระดับนี้ได้หากค่าจ้างเนี่ยยังมีเทรนด์ที่ปรับสูงขึ้นต่อไปนะครับ ทีนี้ลองมาย้อนดูการดำเนินนโยบายการเงินของ บี โอ เจ นะครับจริงๆ บี โอ เจ เนี่ยได้ดำเนินนโยบายการเงินผ่อนคลายมาเป็นร่วม ยี่สิบ กว่าเกือบ สามสิบ ปีแล้วนะครับโดย ถ้าหากย้อนกลับไปปี สองพันหนึ่ง เนี่ยก็เริ่มจาก quantitative easing นะครับเป็นประเทศแรกที่ทำแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมี คิว คิว อี บวกกับอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ติดลบแล้วก็บวก วาย ซี ซี ในระยะหลังโดยซึ่ง วาย ซี ซี เนี่ยเขาได้ทยอยผ่อนคลายมาระยะหนึ่งแล้วนะครับโดยการผ่อนคลายที่มีนัยสำคัญมากๆก็จะเป็นในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งปรับเพิ่มแบนบวกลบเนี่ยจาก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ มาเป็น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนั้นก็ส่งผลให้ค่าเงินเยนต่อหนึ่งดอลลาร์เนี่ยปรับลดลงจากระดับ หนึ่งร้อยสี่สิบ กลางๆมาถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ต้นๆนะครับแล้วในปีนี้นะครับก็ได้ขยายผ่อนคลายเพิ่มโดยการยกเลิก วาย ซี ซี แล้วก็ปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายมาเป็นบวกในการประชุมเดือนมีนาคมนะครับถ้ามาล่าสุดอีกก็ในเดือนกรกฎาคมก็ได้ปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายขึ้นมาเป็นที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้มาดูกราฟทางด้านขวานะครับกราฟทางด้านขวาเนี่ยเป็น คาดการณ์อัตราดอกเบี้ยนโยบายของ บี โอ เจ โดยตลาด โอ ไอ เอส นะครับเริ่มตั้งแต่สิ้นสุดเดือนกรกฎาคมซึ่งเป็นเส้นสีประสีจางๆนะครับไปจนถึงปัจจุบันที่เป็นสีเข้มนะครับก็จะเห็นว่าตลาดเนี่ยได้มีการปรับ expectation หลายครั้งต่ออัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับโดยณสิ้นสุดกรกฎาเนี่ยก็คาดว่า บี โอ เจ อาจจะ ปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายขึ้นไปเป็น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปลายปีนี้นะครับซึ่งเป็นการคาดการณ์ที่ hawkish ที่สุดนะครับซึ่งณตอนนั้นก็ทำให้ค่าเงินเยนแข็งค่านะครับบวกกับการที่ เฟดเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายก็เลยทำให้ค่าเงินเยนแข็งค่าเทียบกับดอลลาร์ไป อย่างพอสมควรนะครับ ทีนี้มาดูเส้นที่เป็นสีเทานะครับของอันนี้เป็น สิ่งที่ บี โอ เจ พูดในการประชุมล่าสุดนะครับก็เขาคาดว่าถ้าหากเศรษฐกิจมีแนวโน้มเป็นไปอย่างที่เขาคาดการณ์นะครับเขาก็อาจจะปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายขึ้นไปถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในช่วง second half ของ fiscal สองพันยี่สิบห้า ซึ่งหมายถึงตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นไปอาจจะเป็นจุดเร็วสุดที่ปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายขึ้นไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเนื่องจากเขาจะทยอยปรับขึ้นนะครับก็อาจจะไม่ได้เห็น การปรับขึ้นที่เร็วในในปีนี้นักนะครับแต่ การดูข้อมูลจากข้อมูลนั้นเนี่ยผมก็คาดว่าตลาดเนี่ยยังสามารถที่จะปรับ expectation ไปในทางที่ hawkish มากขึ้นก็อาจจะเป็นปัจจัยที่ทำส่งผลให้ค่าเงินเยนแข็งค่ากลับมาแข็งค่าขึ้นได้นะครับ ครับต่อมาก็จะมาวิเคราะห์ผลกระทบของค่าเงินเยนต่อตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะครับโดย กราฟทางด้านบนเนี่ยครับเป็นการพลอตความสัมพันธ์ระหว่างส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยระยะยาวของสหรัฐและของญี่ปุ่นนะครับแล้วแกนแนวนอนเนี่ยก็จะเป็นค่าเงินเยนต่อหนึ่งดอลลาร์นะครับโดยถ้าเรามาดูข้อมูลที่เป็นจุดสีฟ้าเข้มนะครับจะเห็น เป็นข้อมูลที่นำมาจากปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสาม นะครับ จะเห็นว่าไอ้ rate differential ที่อยู่ตรงแกน y เนี่ยมันมีความสัมพันธ์กับระดับค่าเงินเยนต่อ หนึ่ง ดอลลาร์อย่างมีนัยสำคัญนะครับ โดยถ้าเราลากเส้นตรงเนี่ยก็จะเห็นว่า เส้น line of best fit เนี่ยมันสามารถไปแตะหลาย ๆ จุดได้นะครับ ซึ่งในปีถ้าใช้ข้อมูลในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับจะเห็นว่าความสัมพันธ์นี้มันได้มีการเปลี่ยนแปลงไปคือเส้นเส้นตรงเนี่ยมีความชันที่น้อยลงนะครับ ซึ่งหมายความว่าระดับค่าเงินเยนนะครับเมื่อเทียบกับ rate differential เนี่ย ค่าเงินเยนมีความ undervalued นะครับก็คือมีความถูกไปหน่อยนะครับ โดยถ้าเกิดเราลองลากเส้นจาก rate differential ณปัจจุบันที่ สามจุดหนึ่ง นะครับไปทางด้านซ้ายจะเห็นว่าถ้าเราใช้ความสัมพันธ์เดิม โดยคำนึงถึงแค่ rate differential แล้วไม่ได้คำนึงถึงปัจจัยอื่นๆเนี่ยจะเห็นว่าค่าเงินเยนเนี่ยสามารถที่จะ แข็งค่าลงไปถึง หนึ่งร้อยสามสิบแปด เยนต่อ หนึ่ง ดอลลาร์ได้นะครับ ก็อาจจะมองเป็น downside ของค่าเงินเยน แล้วก็อาจจะอาจจะ imply ว่ายังมีความเสี่ยงต่อตลาดหุ้นอยู่นะครับหากค่าเงินเยนปรับมาแข็งค่า แล้วก็มี room ให้แข็งค่าไปได้พอสมควรนะครับ ทีนี้ทางด้านขวาบนนะครับ อันนี้จะเป็นการพลอตดัชนี Nikkei สองร้อยยี่สิบห้า global exposure แล้วก็ domestic exposure นะครับ โดยดัชนีเนี่ยจะคัดเลือกหุ้นที่เป็น top และ bottom ห้าสิบ ในแง่ของ overseas sales ratio เทียบกับ domestic sales นะครับก็คือรายได้ที่ได้รับจากต่างประเทศเทียบกับรายได้ที่ได้รับจากในประเทศนะครับสำหรับ global exposure ก็จะเป็น ห้าสิบ บริษัทที่ได้มีรายได้จากต่างประเทศเยอะที่สุดนะครับ มาพลอตกับค่าเงิน ดอลลาร์เยนเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีความไปในทิศทางเดียวกันนะครับ โดยในต้นเดือนสิงหาคมนะครับเมื่อค่าเงินเยนปรับลดลงเนี่ยก็จะเห็นทั้ง domestic และ global exposure index เนี่ยปรับลดลงอย่างรุนแรงนะครับ แต่ในระยะหลังเนี่ยจะเห็นว่ากลุ่มที่เป็น domestic เนี่ยฟื้นตัวได้ดี และแม้ค่าเงินเยนจะกลับมาแข็งค่าในช่วงเดือนกันยานะครับ แต่ว่าหุ้นกลุ่ม domestic เนี่ยก็สามารถยังยืนระดับได้อยู่นะครับ ทางด้านซ้ายล่างนะครับก็จะวัด sensitivity หรือความอ่อนไหวต่อการเปลี่ยนแปลงในค่าเงินเยนต่อ หนึ่ง ดอลลาร์นะครับ แล้วก็แกนแนวนอนเนี่ยจะเป็นน้ำหนักของ sector ในนิเคอินะครับ ที่เป็นวงกลมจะเป็น sector ในนิเคอินะครับ สี่เหลี่ยมจะเป็นกลุ่ม domestic exposure แล้วก็สามเหลี่ยมจะเป็น global exposure นะครับ ก็จะเห็นว่า แน่นอนว่ากลุ่มที่เป็น global exposure เนี่ยมีความอ่อนไหวต่อ การเปลี่ยนแปลงของค่าเงินเยนมากขึ้นนะครับ แต่ sector ที่มีน้ำหนักเยอะๆ อย่างเช่น information technology แล้วก็ industrial เนี่ยที่มีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ของนิเคอิเนี่ยก็ถ้าเรามาดูข้อมูลที่เป็นก่อนจะเกิด การผ่อนคลาย วาย ซี ซี ในปี สองพันยี่สิบสอง มาถึงในระยะหลังนะครับ ก็จะเห็นว่า sector ดังกล่าวมีความอ่อนไหวต่อค่าเงินมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับ อย่าง information tech เนี่ยเคย เคยมีความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ significant ทางด้านสถิตินะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยก็มีความอ่อนไหวค่อนข้างมากนะครับ ก็อาจจะต้องระมัดระวังในการลงทุนใน sector ดังกล่าวนะครับ เนื่องจากมันมีความอ่อนไหวมาก แล้วก็โดยรวมใน index หุ้นญี่ปุ่นนะครับ ก็มี มีน้ำหนักของ sector สอง sector นี้เยอะนะครับก็อาจจะยังมีความเสี่ยงอยู่นะครับ แล้วก็กราฟกราฟขวาล่างตารางขวาล่างนะครับจะแสดงถึงคอลัมน์ขวาสุดนะครับจะเป็นความอ่อนไหวของแต่ละ sector ต่อการเปลี่ยนแปลงในค่าเงินดอลลาร์เยนนะครับหมายถึงว่ายกตัวอย่างอย่างเช่นสมมติสำหรับ consumer staples เนี่ยถ้าเกิด โดยเฉลี่ยถ้าเกิดค่าเงินเยนแข็งค่าเทียบกับค่าเงินดอลลาร์ไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับหุ้น sector เนี่ยจะปรับลดลง ศูนย์จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเราก็ยังเห็นว่าตัวเลข sector ที่มีความอ่อนไหวต่อค่าเงินเยนเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย information technology นะครับแล้วก็ industrial นะครับซึ่งสองอันนี้มี weight ที่สูงนะครับแล้วก็ financial อาจจะไม่ได้มี weight มากนักแต่ก็มีความอ่อนไหวต่อค่าเงินมากเช่นกันนะครับระดับ valuation ของ ตลาดหุ้นนะครับโดยดู forward พี อี ของ Nikkei และก็ Topix นะครับก็ก่อนหน้านี้ที่ตลาดหุ้นญี่ปุ่นปรับขึ้นได้เนี่ยก็ทำให้ ราคาในอยู่ในเกณฑ์ที่สูงเทียบกับค่าเฉลี่ยในอดีตนะครับแต่หลังจาก correction ที่เกิดขึ้นในไตรมาสสองของปีนี้ก็ทำให้ตลาดหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยกลับมาอยู่ในโซนที่ถือว่าค่อนข้างถูกนะครับก็อาจจะเป็นปัจจัยที่สนับสนุนการลงทุนในระยะยาวนะครับทางด้าน valuation ที่ต่อมาประเด็นเรื่องการเมืองของญี่ปุ่นนะครับก็ล่าสุดจะมีการเลือกผู้นำของพรรค แอล ดี พี หรือว่า Liberal Democratic Party นะครับโดย เนื้อความก็คือ ในอดีตนายกรัฐมนตรีฟูมิโอะคิชิดะนะครับก็ตัดสินใจลาออกจากการเป็นนายกเนื่องจากมีคดีอื้อฉาวเกี่ยวกับความไม่โปร่งใสในเงินทุนที่สนับสนุนพรรคนะครับซึ่ง political faction ที่นำโดยคิชิดะในพรรค แอล ดี พี เนี่ยก็เคยเป็น faction ที่มีความสำคัญมากนะครับเมื่อ มัน faction นี้ได้สลายไปก็จะมีแคนดิเดตอื่นๆมาแข่งขันกันอย่างมากนะครับจริงๆมีทั้งหมดประมาณแปดคนนะครับแต่ดูจากโพลก่อนก่อนที่จะถึงการเลือกผู้นำพรรคเนี่ยก็จะมีอยู่ สองสาม คนที่ได้เรตติ้งที่ดีๆนะครับก็จะเป็นหนึ่งคือชิเกรุอิชิบะนะครับซึ่งคนนี้เคยเป็นรัฐมนตรีภายใต้จูนิชิโร่คอยซุมินะครับจูนิชิโร่คอยซุมิก็เป็นพ่อของแคนดิเดตอีกคนหนึ่งในรอบนี้ก็คือชินจิโร่คอยซุมินะครับแล้วก็อีกคนเป็นผู้หญิงนะครับชื่อว่าซานาเอะทาคาอิชินะครับซึ่งเป็น protege เป็นคล้ายๆเด็กปั้นของชินโซอาเบะนะครับถ้ามาดูก็ อัปเดตให้ฟังว่าผู้ที่ได้เป็นผู้นำพรรคคนใหม่ของ แอล ดี พี เนี่ยก็จะเป็นชิเงรุอิชิบะนะครับซึ่งเขาก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรีไปแล้วแปดวันนะครับแต่เขาก็ตัดสินใจที่จะยุบสภานะครับเนื่องจากเขามีความเชื่อว่าการจะเป็นรัฐบาลการจะเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะต้องมีการเช็คเรตติ้งจากประชาชนแล้วก็เพื่อที่จะวัดว่าประชาชนเนี่ยเขามีความเชื่อใจในรัฐบาลหรือไม่นะครับซึ่งมีความสำคัญในการทำงานมากๆสำหรับเขานะครับถ้ามาดูนโยบายของอิชิบะเนี่ยก็ มาเริ่มจากนโยบายการเงินนะครับก็เขามีมุมมองว่าญี่ปุ่นเนี่ยควรจะหลุดพ้นไปจากภาวะ deflation ให้ได้นะครับซึ่งเขาก็มองว่าแนวโน้มเนี่ยก็จะเป็นอย่างนั้นเขาก็ support การปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปในระยะข้างหน้านะครับทางด้านทางด้านนโยบายการคลังเขาก็ให้ความสำคัญกับ ระดับหนี้ของรัฐบาลที่อยู่ในระดับสูงนะครับแล้วเขาก็แต่เขาก็ ไม่ได้คิดว่าจะต้องมาลดระดับหนี้นะตอนนี้เนื่องจากเศรษฐกิจญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะยังจำเป็นต้องใช้แรงกระตุ้นอยู่นะครับ สำหรับทางด้าน การปฏิรูปตลาดแรงงานนะครับซึ่ง ขอเท้าความนิดนึงว่าตลาดแรงงานญี่ปุ่นนะครับจะมีจะเรียกว่ามี productivity ที่ต่ำกว่าประเทศอื่นๆนะครับโดยเหตุผลหลักๆที่เห็นใน paper ของนักวิชาการที่พูดถึงเรื่องนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องความไม่ยืดหยุ่นในแรงงานของญี่ปุ่นนะครับถ้าดูจากแกน แกนแนวนอนในกราฟทางด้านซ้ายล่างนะครับจะเป็น ค่าเฉลี่ยจำนวนปีที่คนคนหนึ่งทำงานในบริษัทหนึ่งนะครับจะเห็นว่าญี่ปุ่นของญี่ปุ่นเนี่ยสูงเกือบที่สุดนะครับเป็นรองเพียงแค่อิตาลีขณะที่ productivity ที่อยู่ในแกนแกนแนวตั้งนะครับเป็นวัดเป็นมูลค่าเป็น ยู เอส ดอลลาร์นะครับก็ญี่ปุ่นก็อยู่ต่ำเช่นกันซึ่งความยืดหยุ่นในแรงงานและ productivity ของประชากรแรงงานเนี่ยมันมีความ มันมีความสัมพันธ์เป็นในทางติดลบนะครับคือยิ่งมีความยืดหยุ่นเท่าไหร่ก็จะยิ่งมี productivity ที่สูงขึ้นเท่านั้นนะครับในเรื่องในเรื่อง แรงงานเนี่ยอิชิบะเขาก็ ให้ความสำคัญแล้วก็อาจจะมีการยกเลิกกฎหมายที่ บังคับไม่ให้บริษัทเนี่ยสามารถไล่พนักงานออกได้หากไม่อยู่ในภาวะวิกฤตการเงินอย่างแท้จริงนะครับตรงนี้ก็อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ แรงงานญี่ปุ่นมี productivity ที่สูงขึ้นนะครับ แล้วก็ทางด้าน economic and industrial policies นะครับก็เขาก็ให้ความสำคัญกับการที่จะให้ประเทศเนี่ยมาผลิตสินค้าและบริการที่มีมูลค่าสูงๆนะครับซึ่งผมมองว่านโยบายต่างๆของอิชิบะเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ปัญหาเชิงโครงสร้างของญี่ปุ่นนะครับอาจจะไม่ได้มีผลบวกที่เห็นได้ทันทีหากเป็นในกรณีของซานาเอะทาคาอิชินะครับเนื่องจากเขามีความ dovish นะครับเป็นเป็นเด็กปั้นของชินโซอาเบะก็อาจจะอยากลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายอาจจะอยากกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับซึ่งอันเนี้ยจะเป็นผลบวกต่อตลาดหุ้นแต่ผมมองว่าในระยะยาวอาจจะไม่ได้ดีต่อเศรษฐกิจของญี่ปุ่นมากนักนะครับก็ต่อมานะครับก็อันนี้จะ ลองมาเปรียบเทียบคุณสมบัติของตลาดหุ้นญี่ปุ่นกับตลาดหุ้นอื่นๆที่อยู่ในกลุ่มตลาดหุ้นพัฒนาแล้วนะครับถ้าเริ่มจากกราฟซ้ายบนเนี่ยอันนี้ผมพลอตเป็นดัชนีสามอันมาให้นะครับจะเป็น Topix Value Topix Growth แล้วก็ Topix Index นะครับ Topix Value กับ Growth เนี่ยก็วัดจากค่า Price per book ratio นะครับสำหรับ Value เนี่ยก็จะคัดเลือก กลุ่มหุ้นที่มีค่า price per book ที่ต่ำ สามสิบ อันดับต่ำสุดนะครับแล้วก็สำหรับ growth เนี่ยจะเป็น สามสิบ อันดับสูงสุดนะครับถ้าดูจากต้นปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยจะเห็นว่ากลุ่ม value เนี่ยเป็นตัวที่ drive ตลาดให้ขึ้นมานะครับ โดยเหตุผลหลักนะครับก็จะเป็นการปฏิรูปธรรมาภิบาลของบริษัทในญี่ปุ่นนะครับโดย Tokyo Stock Exchange เนี่ยเขาก็ ขอให้บริษัทจดทะเบียนต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะบริษัทที่มีค่า price per book ที่ต่ำเนี่ยซึ่งก็อยู่ในกลุ่ม value topics value นะครับขอให้เขาเนี่ย วิเคราะห์ปัญหาว่าทำไมเขา ค่า price per book ของเขาเนี่ยถึงต่ำแล้วก็ให้อธิบายแนวทางในการแก้ไขก็คือแนวการที่จะทำให้บริษัทเนี่ยโตขึ้นไปนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะต้องมา รายงานผล การดำเนินงานแล้วก็จะต้องมี dialogue กับนักลงทุนด้วยนะครับซึ่งปัจจัย Tokyo Stock Exchange Corporate Reform เนี่ยก็ได้ทำให้ตลาดหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยปรับสูงขึ้นได้มากนะครับโดย ในเดือนสิงหาคมของปีนี้นะครับก็ในกลุ่มที่จัดเป็น Prime Market เนี่ย แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ได้ชี้แจงแผนการปรับปรุงปรับปรุงธุรกิจแล้วนะครับแล้วก็สำหรับใน Standard Market เนี่ยก็เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับ กราฟทางด้านขวาบนนะครับมาดูผลตอบแทนของ Topics Index เทียบกับตลาดหุ้นพัฒนาแล้วอื่นๆนะครับก็จะเห็นว่าจริงๆตลาดหุ้นญี่ปุ่นให้ผลตอบแทนที่โดดเด่นเกือบจะที่สุดนะครับปัจจุบันเป็นรองเพียงแค่สหรัฐเนื่องจากมีการปรับลดลงอย่างรุนแรงในไตรมาสสองที่ผ่านมานะครับ สำหรับภาพซ้ายล่างนะครับก็เป็นความผันผวนนะครับโดยใช้ข้อมูลย้อนหลัง สามสิบ วันแบบ rolling ครับก็จะเห็นว่า ตลาดหุ้นญี่ปุ่นก็ยังคงมีความผันผวนที่ต่ำที่สุดนะครับแต่ก็ปรับสูงขึ้นมาเทียบกับตัวเองในอดีตนะครับสุดท้ายจะเป็นการวัดความอ่อนไหวหรือ sensitivity ต่อ ทิศทางของดัชนีหุ้นตลาดพัฒนาแล้วหรือ เอ็ม เอส ซี ไอ World นะครับก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่มีนัยสำคัญในตลาดในดัชนี Topics นะครับซึ่งก่อน ในช่วงก่อนหน้าเนี่ยดัชนี Topics เนี่ยเคยเป็นเขาเรียกว่าเป็นหุ้นที่มี low beta นะครับก็คือจะไม่ใช่หุ้นที่นำตลาดหรือว่าจะเมื่อตลาด พัฒนาแล้วโดยรวมเนี่ย correct ลงแรงตลาดหุ้นญี่ปุ่นก็อาจจะไม่ได้ปรับลงแรงขนาดนั้นนะครับแต่ว่าความผันผวนที่เกิดขึ้นในในไตรมาสที่สามที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำให้ค่า beta ของตลาดหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยปรับสูงขึ้นไปกว่าตลาดหุ้น developed markets อื่นๆนะครับแล้วก็เป็นรองเพียงแค่สหรัฐนะครับก็เลยสิ่งที่จะ imply จากกราฟนี้ได้ก็คาดว่าตลาดหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะไม่ใช่ อาจจะไม่ใช่ตลาดหุ้นที่มีความปลอดภัยที่สุดในกลุ่ม ดี เอ็ม แล้วนะครับอาจจะต้องไปเลือกตลาดหุ้นอื่นๆในการ hedge ความเสี่ยงทางด้านนี้นะครับก็โดยรวมสำหรับตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะครับเราแนะนำ underweight ในไตรมาสที่สี่ของปีนี้นะครับโดยความผันผวนของค่าเงินเยนและผลกระทบเชิงลบต่อตลาดหุ้นเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เรามีมุมมองเชิงลบในระยะสั้นนะครับแต่ในระยะยาวเนี่ยก็อยากจะให้จับตามองประเด็นอื่นๆที่เคยเป็น catalyst ในตลาดหุ้นญี่ปุ่นในสองปีที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็น Tokyo Stock Exchange Corporate Reform นะครับหรือว่าการ normalized monetary policy ของ บี โอ เจ นะครับซึ่งสะท้อนแนวโน้มที่เศรษฐกิจญี่ปุ่นเนี่ยจะกลับไปขยายตัวเป็นบวกอย่างยั่งยืนนะครับโดยที่มีอัตราเงินเฟ้อที่อาจจะอยู่ใกล้เคียงกับเป้าหมายของ บี โอ เจ และไม่และไม่มีความผันผวนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ